รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นะครับ การเข้าหัว RF กับสาย RG6 นะครับ อุปกรณ์ก็จะมี 1 หัว RF นะครับ 2 แบบนะครับ 2 นะครับ มีดนะครับ 3 ไขควงนะครับ แล้ว 4 คือสาย RG6 นะครับ สำหรับหัว RF หัวแรกนะครับที่เราจะให้ดูนะครับคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ จะใช้ สำหรับต่อตรง กล่อง receiver นะครับหรือกล่องรับสัญญาณนะครับ และอีกตัวหนึ่ง คือตัวที่2นะครับคือตัวสีขาวตัวนี้ หัว RF ตัวนี้ใช้สำหรับบ้านใครที่ไม่มีกล่องรับสัญญาณ receiver นะครับ หรือยังใช้หนวดกุ้งอยู่นะครับ มาพบกับขั้นตอนแรกนะครับ 1 คือการปอกสาย RG6 นะครับ ให้ทุกคนปอกให้ปอกสายนะครับ มีให้ปอกสายออกประมาณ2 เซนติเมตรนะครับ ครับเมื่อปอกเสร็จแล้วนะครับมันจะมีรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ คือจะมีสายกาวนะครับ สายกาวตัวนี้แล้วก็ เมื่อเรากรีดดูตรง ฉนวนหุ้มตรงนี้นะครับ ก็จะมีสายกาวฉนวนหุ้มนะครับ แล้วก็จะมีทองแดงอยู่ข้างในนะครับ ต่อไปแล้วก็ จากปอกเปลือกข้างนอกเสร็จเราก็จะปอกเปลือกข้างในอีกทีนึงนะครับ ครับเมื่อปอกเสร็จแล้วมันจะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เก็บสายกาวครับ ไว้อีกทีหนึ่งแล้วอย่าให้มันไปโดน ตัว ลวดทองแดงข้างในนะครับคือตัวส่งสัญญาณนะครับ นะครับ เมื่อเราได้ทองแดงแบบนี้แล้วนะครับ แล้วสายกาวแบบนี้นะครับ เราก็นำหัว RF หัวแรกนะครับ ที่เราได้บอกไปนะครับ เป็นหัวที่ ติดเอาไว้สำหรับ เสียบกับกล่อง receiver นะครับ เราก็จะนำหัวมาเข้าอย่างนี้เลยนะครับ เสียบลงไปนะครับ ซึ่งตอนเสียบอย่าให้สายกาวนะครับ ไปโดนใส่ ลวดทองแดงนะครับ เดี๋ยวใส่เข้าไปแน่นๆครับ แล้วมันก็จะได้อย่างนี้นะครับ นี่ก็เสร็จไปหนึ่งหัวนะครับ แล้ว หัวต่อไปนะครับ เป็นหัว RF หัวที่2นะครับ เราก็จะ ปอกเหมือนกันนะครับ ปอกสายเหมือนกันนะครับ สำหรับหัว RF ตัวที่2นะครับ ก็จะมี ส่วนประกอบข้างในมีอยู่ประมาณ หลักๆเลยนะครับ อยู่5ชิ้นนะครับ ปลอกข้างนอก2ชิ้น ตัวยึดสายนะครับ ปลอก หุ้มตัว พ่วงสัญญาณนะครับ แล้วก็ตัวที่ เข้ากับสายสัญญาณนะครับ อันดับแรก ก็นำไขควงนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ มา <coughs> ขันตรงนี้นะครับ ออกแล้วข้างในจะมีรูนะครับ ข้างในก็จะมีรูอย่างนี้ แล้วนำ ต่อไปนะครับ เราก็จะนำสายที่เราปอกไว้นะครับ สายที่เราปอกไว้ มาใส่อันดับแรกนะครับ ใส่ปอกข้างนอกนะครับ ใส่เข้าไป อันดับที่2ตัวหุ้มนะครับ ตัวหุ้มสาย ตัวนี้ต้องแกะนะครับ แกะออก มันช่วยในการยึด เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ สาย RG6 กับหัว RF 2 รูปแบบคือ แบบแรกใช้กับกล่องรับสัญญาณ receiver นะครับ แบบที่2 ใช้สำหรับ บ้านที่ยังใช้หนวดกุ้งอยู่นะครับ